วัดเจ้าอาม วัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างขึ้น เพื่ออุทิศพระราชกุศลให้กับพระสนมเอกที่มีนามว่าอาม หรือเจ้าอาม อุโบสถ กราบท้าวเวสสุวรรณ กราบพระสังกัจจายน์ เสมาคู่ด้านหน้าอุโบสถ ภายในอุโบสถ กราบพระประธาน พระพุทธรูปปางมารวิชัย พระพุทธรูปสมัยอู่ทอง ภาพภายในอุโบสถโดยรอบ ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ด้านหน้าอุโบสถ หน้าบันอุโบสถ ด้านหน้าอุโบสถ จะมองเห็นปางองค์ใหญ่ วิหาร ภาพวัดด้านหน้า วิหาร กราบพระพุทธรูปทุกองค์ด้านหน้าวิหาร ภายในวิหาร กราบพระพุทธรูปทุกองค์ กราบหลวงพ่อโต กราบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปรางองค์ใหญ่ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ กราบพระบรมสารีริกธาตุ กราบพระพุทธรูป หอระฆัง ศาลาการประเรียน กราบพระลักษมี กราบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กราบพระพุทธมหาจักรพรรดิเปิดโลก กุฏิสงฆ์ กุฏิเจ้าอาวาส ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ